ชอบอะไร
ง่วงไหมครับง่วงไหม
ง่วงครับ
ไม่ถามพี่ๆนักข่าว
อ๋อ
อ๋อ
พร้อมแล้วครับ
ได้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้พร้อมแค่ไหนคะ
โอ้เอาผมพูดก่อนเลยละกัน
อ่า
คือรู้สึกว่าแก๊งกี่หมื่นฟ้าพวกเราอ่ะพร้อมมากๆเลยครับผมพร้อมที่จะทำโชว์พร้อมที่จะมอบความสุขให้กับคนอื่น แล้วก็มอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างให้กับพี่ๆทุกคนเลยครับ
ครับ
เป็นไงคะซ้อมได้นอนกันหรือยัง
นอน
ครับ
นิดหน่อยอะ
นอนน้อยแต่นอนนะ
อ่า
ก็เห็นออกงานทุกวันเลยนะกังวลแบบเรื่องเวลาการซ้อม
ครับก็ไม่ต้องห่วงครับพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว
ครับผม
คือแบบทุกคนแบบว่า มั่นใจกว่าตอนแรกเยอะมากๆครับ ก็เหลือแค่ความตื่นเต้นเฉยๆแค่ตอนนี้ครับ
ตอนแรกที่บอกว่าไม่มั่นใจคือห่วงเรื่องอะไร
ห่วงเรื่อง ตอนแรกที่บอกไม่มั่นใจคือเรื่อง อาจจะเพราะว่าเรายังไม่ได้มา run through ด้วยตอนที่ตอนที่บอกยังไม่มั่นใจ ยังไม่ได้เห็นเวทีจริงๆว่าแบบความกว้างเวทีแค่ไหนหรือว่า stage เป็นยังไง แต่พอได้มา run through สองก็มา run through แบบสองวัน
อืม
ครับก็พอมา run through แล้วก็รู้สึกเอ้ยสบายใจขึ้นเยอะเลยแบบ เห็นแบบภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าแบบแสงสีเสียงอะไรทุกอย่างก็มั่นใจครับ
ความพิเศษของวันนี้จะเห็นอะไรที่พิเศษ
ก็คือจะได้เห็นอย่างแรกเลยคือโชว์เดี่ยวของพวกเราครับผมก็แต่ละคนนั้นก็จะมีโชว์แต่ละโชว์ที่แตกต่างกันครับผมก็รอติดตามได้เลยครับ แต่คือทุกโชว์นั้นน่ะสนุกมากๆแน่นอนม่วนจอยสุด
แพตตี้ของเราพิเศษยังไงลูกโชว์เดี่ยวของเราเนี่ยคาดหวังแล้วนะ
เต้นไหม
ก็เป็นเรื่องมันพูดได้เหรอครับ
นิดหน่อยไง
เป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็ว
ก็เอ่อมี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 เต้นครับมี
เออ
เป็นสิ่งที่แบบยากสำหรับผมแต่ว่าก็ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี
เฮ้ยแต่ผมเห็นโชว์น้องแพทดิแบบดีมาก
ๆ จริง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 
step มันขนาดไหน step มันขนาดไหน
โอ้โห
เออท้องไปเลยเหรอ
เฮ้ยไม่แต่ของจริงทุกคนดีหมดเลย
เออ
ทุกคน
ดีของแม็กก็ดี
ดี
ของแม็กก็ดี
คนที่รวมผมด้วย ดีหมดเลยครับว้าวทุกคน
ถูกนะครับ
คือทุกคนอะตั้งใจทำโชว์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยวโชว์คู่โชว์รวม แล้วก็มีโชว์อื่นนะครับผมคือตั้งใจสุดๆ แล้วคือแบบทุกคนแบบใส่ใจกับทุกๆโชว์มากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบแค่แบบลายเต้นแบบแค่นิดเดียวเงี้ยแบบเอาแล้วอย่างนี้
เฮ้ย
ครับ ไม่แบบอันนี้ส่วนตัวพี่แบบพี่แบบเฮ้ยแบบเต้นอันนี้แบบรู้สึกไม่สวยว่ะก็เลยแบบถามถามอูถามปออย่างงี้ว่าแบบเออมันเต้นยังไงมันเต้นยังไง แล้วพอแบบทำโชว์เสร็จก็มาถามเพื่อนๆว่า เออแบบเฮ้ยโชว์พี่เป็นไงบ้างหล่อหล่อไหมเอ้ย
เอาจริงเจอจัดเจอจัด
Thank you bro thank you
อ่ะ อู๋เหรอคะโชว์
ไหน spoil หน่อยพี่โอ
เป็นยังไง
ก็พิเศษแล้ว
พิเศษอะไรอ่ะ
ใส่ไข่
ใส่ไข่เลย
เฮ้ยกี่ใบอ่ะ
เฮ้ยไม่เอาละพอก่อนก็
เพราะถ้าถ้าเต้นก็จะธรรมดานะ เพราะเราเป็นแบบขา dance ตัวพ่ออะ
ก็เต้นครับอุ้ยไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะมีแบบ
พี่โอพี่โอลำไทยครับ
อ๋อเออ
อาจจะมีติดปีกแล้วบิน
เฮ้ย
จะมีมุดลงดิน
เฮ้ยมีต่อไหม
ว่ายน้
เฮ้ย
มันจะแปลกกว่าทุกครั้งยังไงบ้าง
โอ้จริงๆก็เอ่ออยากให้คนรอติดตามเพราะว่า
เฮ้ย
อุ้ยมัน
ไม่คือ
พูดแล้วมัน
ไม่คืออู่
มันออกมันออกมาเลยอ่ะ
อู่ตอนแบบตอนที่อู่ได้รับโจทย์มานะครับว่าแบบเออจะทำ solo stage อย่างเงี้ยอู่คิดเยอะมากเลยว่าแบบเฮ้ยจะเลือกเพลงไหนดีคิดเยอะมากๆว่าแบบเอ้ยอันไหนจะเข้ากับเราอันไหนจะแบบทำให้พี่ๆแบบได้เออได้แบบสนุกไปกับเราด้วยเป็นเพลงที่แบบเออเป็นเพลงที่ทุกคนแบบเข้าถึงได้ เป็นเพลงที่ทุกคนแบบรู้จักอยู่แล้ว เป็นเพลงที่ดัง แล้วก็แบบรู้สึกว่าอุ้ยแบบแต่ว่าท่าแบบท่าเต้นเพลงนี้ยากมาก เพราะว่าแบบอู่เป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้ว แต่ว่าแบบคือเพลงเพลงเนี้ยมันแบบคืออีกแบบคนเป็นคนละเลเวลเลย
อ่า
เป็นแบบ feel ระดับโลกเลยครับผม
เฮ้ย
แบบอู๋ก็เลยแบบมีความกังวลตอนนั้นก็คือออกกองอยู่ ออกกองอยู่แบบเฮ้ยแบบพี่โทแบบคือ มันโคตร challenge ผมเลยว่ะเราต้องทำยังไงดีวะ
ไม่คือตอนเนี้ยงานมันหนักที่ผมแล้ว
ตอนนี้ก็คนรอดูแล้วนะ
โชว์พี่อู๋ได้เซฟ spoil สามคำเป็นยังไงคุณจะได้เห็นอะไร
เอาเป็นว่าดีมากๆละกันมิดไหมมิดอยู่นะ
เบสสุด
เอออ่ะแล้วโชว์ของเราเหรอลูก
ครับก็ของเซฟหรอ spoil นิดเดียวคือเป็นเพลงที่เป็น challenge ครับใน
เฮ้ย
แค่นั้น ได้
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นแบบเป็นเพลงที่ mass
เรือกล้วยอะนะเรือกล้วย
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
โยกโยกเลยนะ
ใช่
ครับผมแต่ว่าแบบเพลงเซฟนั้นเอาจริงนะสำหรับผมอะรู้สึกว่าเหมาะกับเซฟมากเพราะว่าแบบเซฟยังไงดีแบบ รู้สึกว่าพี่ๆหลายคนอะอยากเห็นเซฟในหลาย ๆ บริบท ซึ่งบริบทเนี้ยทุกคนอยากเห็นแน่นอนครับรอติดตามเลย
จริงครับจริง
ถูกต้อง
เห็นว่าพี่เซฟก็ร้อนแรงอยู่นะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเพลงที่เรามีความหมายเกี่ยวกับมีความสัมพันธ์กับเรายังไงบ้าง
เอ่อจริง ๆก็คิดว่าเป็น
เป็นเพื่อน
เป็นเออเป็นเพื่อนเป็นอะไรที่แบบเอ้ยอะไรนะมันยังไงอย่างเงี้ยอะไรเอ่ยยังไงเอ่ยอย่างเงี้ยเออ feel feel นี้ครับ
อ่ะแล้วแล้วพี่อู๋ถ้าให้สามคำกับเพลงเซฟที่จะโชว์
เอ่อ น่ารักมากครับ
อืม
อ่ะพี่โทพี่โทพี่โทเป็นไงครับ
ครับผมสำหรับเพลงของผมนะครับอ่ะผมจะไม่พูดเยอะให้เพื่อนๆพูดแทนผมละกัน
อืม
อุ้ยระดับโลกเลย
คนละสามคำให้พี่โทหน่อยอ่ะ
อ่ะ ต้องโชว์พี่โทเป็นยังไง
ห้ามใช้คำว่า act
โอ้ยกำลัง
เฮ้ย
แต่มัน act จริงอะดิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แบบโคตร act เลย
เออ
อืม
ก็ตึงก็ตึง
ครับก็คือแบบตอนที่ผมได้โจทย์มาอย่างเงี้ยผมว่าคือก่อนที่จะมี fan meet หรือแบบก่อนที่จะรู้ว่าจะมี fan meet เงี้ยผมมีเพลงอยู่ในหัวอยู่แล้วว่าจะทำอะไรดี
เฮ้ย
เตรียมมาตั้งแต่อยู่บ้านแล้วครับ ก็เลยแบบเออเอาเพลงนี้ดีกว่า เพราะว่าแบบด้วยลายเต้นที่แบบเป็น challenge ของผม แล้วก็แบบเพลงก็ challenge เหมือนกัน ในแบบในเรื่องหลาย ๆ เรื่องเลยแบบเรื่องเสียงอะไรพวกเนี้ยครับก็รู้สึกว่าเป็น challenge ของผมแล้วผมอะอยากก้าวข้ามจุดๆนั้นไปให้ได้ครับผมก็ฝากติดตาม
ขีดจำกัดนะเว้ย
ใช่
ยอม
พี่โทครับพี่โทมีมีคำถาม ในเวลาโชว์ต้องดึงหน้าด้วย
เฮ้ย
ขนาด run through เขายังใส่แว่นยังแว่นมาใส่เลย เปลี่ยนชุดด้วย
ขนาดซ้อมในห้อง
เปลี่ยนชุดซ้อมในห้องซ้อมเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกลับมาเป็นเสื้อเชิ้ต
อ๋อ
ตอนแรกแบบใส่เสื้อแบบ feel
จริงๆ
เสื้อเสื้อฮาวาย
อ่าอ่าแล้วเขาเตรียมมาสองชุดไง
พอพอพอถึงคิวที่เป็นเพลงตัวเอง ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อเชิ้ตดำกับกางเกงสแล็กสีดำ
เออ
แล้ว
อันนั้นคือแค่ซ้อม
แค่ซ้อม
แค่ซ้อม
วัน blocking ที่ยังไม่ได้มา run through ที่นี่แล้วถึงเพลงตัวเองไปเอาแว่นมาใส่
เออ
พี่อู๋ด้วย
ใช่ใช่
ใช่คือไม่คือตอนนั้นอะผมมาเห็นอู๋แบบใส่เสื้อเชิ้ตสีดำแล้วก็แบบกางเกงยีนสีดำหล่อๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าเออแบบหล่อคนเดียวมันเหงาไปไงเราก็แบบมาหล่อด้วยละกัน
เฮ้ย
แต่ว่าเตรียมมาจากบ้านนะ
จะเตรียม
ทำไม
ใช่เตรียมมาจากบ้านครับ ไม่คือหลังจากที่จะซ้อมอ่ะมันแบบพวกเราต้องไปทำคอนเทนต์ต่อก็เลยแบบเออต้องแบบชุดดีๆไง
แปลว่าโชว์นี้คือโชว์ของเรา
ไม่ได้ใส่สีดำไม่ใส่สีดำใส่เจ็ดสี
คือหล่อเลยว่างั้น
หล่อ
เดี๋ยวเลยครับ
โอ้โหให้ให้เพื่อนๆพูดดีกว่าถ้าเกิดว่าผมพูดมันจะนี่ไป
เฮ้ย
แสดงว่าโชว์เราก็คือร้องไปก็คือเปลี่ยนชุดหมายถึงสองนาทีนึงเปลี่ยนเปลี่ยนไหมหรือว่าชุดเดิม
ใช่ใช่คือเวลาตอนที่พี่โทเต้นอยู่เงี้ยเดี๋ยวจะมีแบบอยู่ดีชุดก็เปลี่ยน
มันฮุกอย่างเงี้ยเปลี่ยนเหรอ
ใช่แบบ
เฮ้ย
โซโล่อีกชุดนึงเหรอ
ใช่
ใช่
เฮ้ย
คาดหวังแล้วนะ
feel โชว์เปลี่ยนหน้าครับ
ครับผมก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมสำหรับเอ่อ solo stage ของผมครับ
Yeah
อ่ะรอรอกล้องเลยลูก
ครับก็ของก้องเป็นเพลงที่ว่าทุกคน
เปลี่ยนชุดเหรอ
ไม่เปลี่ยนทุกชุด ของก้อง
น้อยหน้านะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าเขาเป็นแบบโชว์เปลี่ยนหน้าไงของเรา
เจ็บทุกดอกแล้วบอกว่ารัก
เฮ้ยอันนี้อันนี้ชอบครับผมโหตบหัวตบหัวแล้วรูปหลังนี่ใช่เลย
ถึงไหนนะ
ของก้องเป็น
ของก้องของก้องเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะลองได้รู้จักอยู่แล้วครับ เป็นเพลง challenge ใน TikTok เหมือนกันด้วย จริง
ถ้าพี่ลองไม่ได้ทำไงอ่ะ
ได้แน่นอน
อ่ะลองลอง
ถ้าลองไม่ได้นะ ให้
ให้
ไม่มีทางเราไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ใช่
ร้องได้
คือยังไงก็ลองได้
ถ้าลองไม่ได้ต้องมาสัมภาษณ์ผมทุกๆงานเลย
ถ้าถ้าถ้าลองได้
ถ้าลองได้ก็ต้องมาสัมภาษณ์พวกผมทุกๆงานเหมือนกัน
จะคิดค่าตัวแล้ว
ครับอ๋อสำหรับ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นพี่จะเรียกกล้องโทรมาทุกงาน
เออยอมไหมล่ะ
ผม
ถ้าลอง
ไม่เป็นไรพี่โทใจเย็น
ไม่แต่ของก้องอะเป็นเพลงช้า
ช้ามาก
อ่ะอ่ะอ่ะ
ช้าแบบ
ของก้องท่าเต้นจะเป็นแบบอ่ะ spoil ที่หนึ่งก็ได้เป็นแบบ
บัลเล่ต์ป่ะ
contem ป่ะ
เพลงจาก
อืมใช่
ดิสนีย์ครับ
เดี๋ยวไม่ตรง
เป็นเพลงจากดิสนีย์บอกบอกแค่นี้เพราะดิสนีย์มีเพลงเยอะไงก็
อ๋อ
บอกได้ใช่ไหมครับพี่
บอกไปแล้วลูก
ไปแล้วลูก
เป็นเป็นเพลงช้าแบบ feel ดิสนีย์เป็นแบบ
ใช่แบบ
เพลงช้ามาก
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ช้าเป็นไม่ช้านะ
เป็น
ไม่อยู่ในดิสนีย์ใช่ปะ
เป็น My Little Pony ครับ
ไม่ใช่ดิสนีย์ด้วย
ไม่ใช่ดิสนีย์เหรอ
อ่ะพี่โทเพลงของกล้อง ให้สามคำสิ
คือคือส่วนตัวผมอะอยากพูดสาระแต่ว่าน้องก้องไปเวนั้นแล้วไม่ได้แล้วครับเอ่อสามคำให้กับน้องก้องคือโหเตรียมกล้องเลย
เตรียมกล้องแล้วนะ
เตรียมกล้องถ่ายรูปครับ
อ่า
แต่กล้องเตรียมแล้วใช่ไหม
เตรียมแล้วครับ
ใช่ไหม
ขี่พรมอ่ะ
พี่ป๋อล่ะคะโชว์ของพี่ป๋อเป็นไงคะ
โห อันนี้คือเป็นโชว์ที่ ไม่เคยโชว์อันนี้มาก่อน แบบแบบนี้สไตล์นี้
เพราะพี่ปอยเป็นแบบเพลงเร็วเลย
เร็วมาก
ใช่เป็นแบบ rockstar แบบโยเย
คือวันนี้ผมแบบแรปเลย
ใช่
อ่า
แรปทั้งเพลง
ตานั่นแหละ
โยโย่
มันเป็นแบบ feel แบบรัว
อืม
ใช่คือตอนแรกมาแบบนิ่งๆนะแบบหยิบไปแล้วมาใส่เรือกล้วยก็มีไม่
ซึ่งก็ยืมแว่นของพี่โตเออก็คือเอาใช้ลูกกัน
ใช่
แรปหรือล็อก
สรุปอะไร
ทั้งทุกอย่างเลยครับช้าแรปล็อกเต้น
ใช่เป็นแบบรวมมิตรรวมมิตร
ใช่ฮิปฮอป contem หมดเลย
เห็นว่าเห็นว่าพี่ป๋อแบบเต้น B-boy หมุนเป็นลูกคางเลย
ลูกค้างเลยเหรอโอ้โชว์ดิ
เหมือนเมื่อวานหมุนตกเวทีด้วย
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
เราจะมาเรานั่งคุยกันเลยดีกว่า
อ่ะโชว์พี่ป๋อเป็นยังไงคะพี่เต๋
ดีครับดีดีเลย
หมายถึงว่าโชว์
ใช่ครับโชว์ครับโชว์นี่ชอบเลยนะ
ชอบโชว์
ชอบโชว์ชอบโชว์
ได้แล้ว
ครับ
อ่ะแล้วโชว์ของเรา
ของตีก็เป็นเป็นเพลงช้า
ช้าช้ามาก
อะไร
แสดงว่าไม่แสดงว่าเราพูดจริงอยู่คนเดียว
เป็น
คนเงียบ
เป็นเพลงปานกลางครับ
มันช้าไปแล้วมันช้าไปแล้ว
ค่อนข้างเร็วนิดนึง
ช้าปานกลางค่อนข้างเร็ว เริ่มเริ่มมา
ปานกลางและเร็ว
เร็ว
ไม่คือมันช้าไปแล้วช้าทั้งเพลงแล้วก็ช้าไปที่จะแก้ด้วย
ไม่ไม่ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าเป็นเป็นเพลงที่มีจังหวะในหัวใจ
ทุกคนทุกเพลงก็มีจังหวะ
เป็นเพลงอะไรเพลงช้างอะเพลงช้าง
ได้เป็นแบบ
แบบช้างช้างช้างเหรอ
เออใช่มีจังหวะอย่างเงี้ย
แล้วเพลงช้าเพลงอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างเต้นได้ไหม
อืมพูดได้ไหมเห็นว่าพี่ตีนอน
ได้
ใช่เป็นตีนี่คือเอาเท้าชี้ขึ้นฟ้าเลย
ใช่เหมือนตีใช้แค่จริงๆแล้วเพลงนี้ของตีอะจริงๆใช้แค่หน้าในการขยับเลย
อ่า
ลองที่สาธิต
สาธิตที่ซ้อมมา
โอเค
ใช่ใช่ใช่
วิบวิบปั๊บปั๊บ
วันนี้ดูหลัก
อ่ะพี่พี่จะเชื่อตีได้ไหมพี่ป๋อ
อุ้ยที่จริงตีอะ
ไม่ได้นะอุ้ยเมื่อกี้เนี่ยอุ้ยเมื่อกี้ความเชื่อไม่มีแล้ว
เอาอุ้ยก็ก็คือตีเป็นเป็นเพลงช้าครับเนี่ย
คือถ้า
เออ
ถ้าให้พูดตรงๆนะไม่ควรเชื่อใครในนี้เลย
ไม่มีใครพูดความจริงอะ
ทุกคนแกล้งหมดเลยครับ
วันนี้เราจะได้ดูโชว์อะไรอ่ะ
คือ
มันเล่นตลกจริงๆวันนี้
คือแบบตั้งแต่ตั้งแต่หลังผมไปอ่ะคือแกล้งหมดเลย
โอ้โห
ไม่คือตอนแรกมันเป็นนี่ไงเป็นแบบข้าวกับกับอันนั้นเป็นแกงหมดเลย
อ่าใช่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 
ใช่
เฮ้ยผมอยาก spoil แบบ spoil ชื่อเพลงเลยได้ไหม
เฮ้ย
ได้ได้ใครดูเลยอะไร
ที่รักครับ
อ่า
จริงปะเนี่ย
มีมีใช่ป่ะ
มีด้วยเหรอ
มีเพลงนี้ด้วยเหรอ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะ
อาจจะตกใจนิดนึงแต่ว่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์
เออเออเออ
ชอบชอบเลยชอบเลย
นี่นี่ไม่บอกไว้ก่อนทุกคนจะได้เตรียมร้องไง
ใช่ใช่อ่ามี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 อีกหลายเพลงเลยจริงๆอ่ะ
อ่ะใช่ครับผมก็มีเพลงในซีรีส์ด้วยครับ
ครับผม
ถามถามตุ๊กตาหน่อยได้ไหมคะถึงนี้แต่ละคนให้ตุ๊กตา
อุ้ย
อุ้ย
อ้าว
เต็มตุ๊กตาของตัวเอง
อ่าของแพท
ยังไงลูก
ตุ๊กตุน
อุ้ย
อ่ะตุ๊กตุนก็ได้แต่ว่าไม่เป็นไรลูกคือมันอยู่ใต้มากอ่ะอยู่ต่ำมากเลย
หยิบขึ้นมา
หยิบขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ได้
เออ
เออหนูห้อยต่ำไปลูกเออ
เฮ้ย
พี่ลง present ก่อนก็ได้ลูก
อ่ะพี่โทก่อนอ่ะพี่โท
ครับผมแล้วครับ เป็นนี่เลยครับผมพี่หมื่นฟ้าใส่หมวกจิ้งจอกครับ เป็นสีส้ม ถ้าเกิดว่าใครชอบสีส้มนะครับ
มีชื่อไหมเดี๋ยวนะคือต้องคนชอบสีส้ม
ต้องต้องชอบของต้องชอบของเราสิไม่ใช่ชอบแค่สีส้มเหมือน
อ๋อครับ ไม่ก็ถ้าชอบสีส้มแล้วอย่าลืมชอบผมด้วยนะครับ
มันเหมือนเราตรงไหนมันเหมือนเราตรงไหน
อ๋ออ๋อมันเหมือนผมพี่คือตัวจิ้งจอกครับเป็นอีโมจิแบบอ่าแทนตัวผม
ในอดีตไงใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้พี่โทแบบใช้เป็นอีโมจิกบ
กบปะ
ล้อเล่น
เปลี่ยนเปลี่ยนปะล่ะเปลี่ยนปะล่ะเราเปลี่ยนปะล่ะ
เปลี่ยน
ปะล่ะลองกล้องเปลี่ยนเป็นไข่ต้มแล้วพี่เป็นกบ
อะไรนะอะไรนะคู่นี้อะไรนะ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวน้องกล้องเปลี่ยนเป็นลูกเจี๊ยบหรือไม่ก็ปลาบูแล้วพี่เป็นกบให้
ไม่ครับอาจจะเป็นแบบว่าแบบไอรอนแมน
จะช่วยเย็บข้างหน้าทำไม
ทำไม
มีชื่อไหมคะ
ชื่อของเราอะ
ชื่ออ๋ออ๋อน้องน้องอ๋อน้องคนนี้ใช่ไหมครับน้องคนนี้ยังไม่มีชื่อเลยครับผมก็แบบอยากให้พี่ๆแบบไปตั้งชื่อน้องให้หน่อย
ตาเฉียว
แบบซื้อซื้อกลับบ้านแล้วก็ตั้งชื่อให้นะครับแล้วก็แท็กผมมาด้วยว่าน้องชื่ออะไรกันบ้าง
อ่ะใครพร้อมพี่ก้องไม่พร้อม
กล้องออกมายัง
ก็ไม่พร้อมแบบ
แพทแพทแพทไอโชว์เลยลูก
ได้แล้ว
เอ่อของผมก็จะเป็นไลฟ์แสกกลาง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแสกกลางยังโดนเท
แสกปัดเป๋จะเหลือเออแล้วผมก็เป็นเอ่อตุ๊กตาของตัวละครไทป์นะครับตาสีน้ำตาลเออ
เทียบหน้าเทียบหน้า
เทียบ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 หน้าให้ดู
เหมือนเราจะไม่เชื่อเหมือนกันนะ
มีความฝรั่งนิดนึง
ฝรั่งนิดนึงด้วย
มีแบบสีส้ม
ไม่เหมือนไม่เหมือนไม่เหมือน
ที่รักต้องเป็นหมวกกันน็อกวะ
มีอะไรเนี่ย
ดูอะไรเนอร์เนี่ย
เหมือนเลยนะเหมือนเลย
พี่อู๋ครับ
สำหรับโอนะครับก็เป็นนี่ที่เดียว
เหมือนยังไงเหมือนยังไง
ที่เดียว
ตาสีเขียวด้วย
ใช่เป็นลูกครึ่ง
เออ
ฮะ
ครึ่งอะไร
ครึ่งครึ่งอกครึ่งนะแค่ไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ยก็นี่นะครับตาสีเขียวด้วยก็
มาเทียบใกล้ๆหน้าสิเทียบใกล้ๆหน้าหน่อย
เทียบเทียบใกล้ๆกัน
ใครอยากได้นะครับก็ซื้อได้นะครับ
ทำตาสีเขียวนิดนึง
ตาสีเขียวด้วยเหรอ
มันได้เหมือนไง
โอ้ยอันนี้ผมไปทางไหนดีนะ
อ่ะเซฟลูก
ครับผมอันนี้ก็เป็นตุ๊กตา
ยังไม่ได้พูด
น้องเฮียครับ
มันหมวกกันน็อกอ่ะ
ผมสีน้ำตาล
มันถอดได้ปะ
ไหนเหมือนไหมลูก
ผมไม่ต้องเหมือนไม่เด็กเหมือนก็เหมือน
เฮ้ยเหมือนจริง
เฮ้ย
เปล่า
เออ
เราจะขายตัวไหนตัวตัวที่เราถือหรือตัวที่คนถือ
โอ้ย
เหมือนกันมากเลยอ่ะ
ขายตัวที่คนถือได้ไหมอ่ะ
ขายคนที่ตัวถืออะไรนะ
คนที่ถือตัว
ถ้าคนที่ถือตัวเนี่ยคนที่หน้าเคารพนะคนที่ถือตัว
อ่ะไม่เป็นไรกล้องพร้อมแล้วแก้แต่ยังกล้องหยิบขึ้นมาเออพร้อมแล้ว
ครับ อันนี้เป็นที่รักสีแดงครับผม
ถ้าใครชอบสีแดงก็ซื้อ
ใครชอบสีแดงก็ซื้อได้หรือ
แล้วคำตอบไปเลย
ใครชอบกินสตรอจะบอกมะเขือเทศแล้ว ใครชอบกินสตรอเบอรี่ครับ แนะนำเป็นที่รักถือที่รักใส่หมวกสตรอเบอรี่เลย
อุ้ย
ไม่เอาแล้วเหรอ
ที่รักที่รักดิ้นจริงๆเลย
ดื้อดื้อเหมือน
ดื้อดื้อ
เหมือนน้าตัวก็
ดื้อเหมือนนักแสดงเลยครับ
เออ
ถ้าเหมือนเราตรงไหนอะถ้าเหมือนเรา
ตรงตรงไหน
เฮ้ย
เออเกือบเกือบเหมือน
นี่ถ้าเกิดว่าสังเกตทรงผมดีนะครับ มันจะเอ่อมีหน้ามาที่หนาหน่อย
อ่า
แต่ว่าวันนี้เรากล้องมาเป็นแนวแสกแสกข้าง แล้วก็หน้ามาแบบซีทูครับ แต่ว่าธรรมดาแล้วน้องที่รักจะมีหน้ามาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และทรงผมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองด้วยครับ
เป็นหมวกกันน็อก
นั่นก็คือเป็นหมวกกันน็อกนั่นเองนี่คือคือจริงๆแล้วอันนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับ อันนี้หมวกกันน็อก
ลายสตรอเบอรี่
ถอดได้ไหม
อ๋อ
สาธิต
อันนี้เป็นหมวกกันน็อกลายสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่ นี่ถ้าเกิดว่าเปิดขึ้นมาครับจริงๆมันถอดได้
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
อันนี้ดิ
เอออันนี้ได้อันนี้ได้
คิดว่าแหวกได้เฉย
เรามา
เจ้าของยังงงอยู่เลย
ถอดได้เหรอ
เออพี่พี่โทเปิดได้ดิ
ไม่มันถอดได้มันแต่งตัวได้แต่งตัว
พี่โทก็ถอดได้
เออ
เฮ้ยพี่โท
อ่ะยืมหน่อยอ่ะ
อยากใส่บ้าง
ครับผมนี่เอ้ยแบบไหนๆก็แบบมีหมวกของเอ่ออันนู้นอันนี้อันนั้นเลยนะครับก็แบบพี่ๆสามารถแบบเอ่อทำหมวก create หมวกมาแล้วก็แบบ
อ๋อ
ได้ไหมได้ไหม
ได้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 อ่ะพี่ปอ
ซึ่งถ้าใครชอบสีส้มก็ตัวนี้ได้
พี่ปอครับ
ครับก็ตุ๊กตาพันลีครับ
ก็โอ้ยทำไม
สำหรับ
โอ้โหทำไมขนาดนี้เลยอ่ะเรา
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เออจริง
แหวกองแหวกอกอ่ะ
เพราะว่าพันลีเขาชอบอย่างนั้นไง
อ๋อ
เออ แล้วก็คือสำใคร
ที่ได้
เป็นตาสีน้ำตาลครับใครชอบสีน้ำตาลก็ซื้อได้เหมือนกัน
เหมือนเราตรงไหนเหมือนเราตรงไหนน้ำตาลนะ
เหมือนเราตรงไหนอะครับทรงทรงผมได้ปะ
ได้ทรงได้
วันนี้วันนี้วันนี้แหวกมาไง
เฮ้ยวันนี้ทรงเฮ้ยวันนี้ทรงเหมือนอะไรเนี่ย
เออ
นี่ทรง
ตุ๊กตาเรามีอะไรบ้างเขาถอดหมวกได้เราถอด
อุ้ย
เราต้องแตกต่างแตกต่าง
ตอนนี้ถอดนี้ถอดนี้ได้ถอดนี้ได้
ถอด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 สายได้ไหมครับ
อ่ะ
อ่ะ
ไม่ต้องถอดอ่ะไม่ต้องถอดอ่ะพี่ตีครับ
อันนี้ถอดอะไรได้ตีอันเนี้ยถอดอะไรได้อันเนี้ย
ตายแล้วถอดอะไรได้ ถอดไม่ได้แล้วดิเพราะว่าพี่ปอถอดนี้ไปแล้วก็ถอดนี้ได้เหมือนกัน อ่า แต่ว่านี่คือใกล้ใจ ใกล้ใจเวอร์ชั่นตาสีม่วงหน้าตาจิ้มลิ้ม
เรายังไงเทียบหน้า
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนไหม
จริงไหม
โอ้เหมือนเด๊ะ
เหมือน
เฮ้ยวันนี้วันนี้ได้อยู่นะเพราะว่าเขียนตาตาสี
อ๋อใช่เพราะวันนี้เขียนตามาเหมือนกันไงตุ๊กตาแล้วก็เลยแบบอุ้ยเขียนตาดีกว่า
อ๋อ
โอ้
ฮะ
อ่ะทั้งคนทั้งหมดหยิบขึ้นมาโชว์ไอ้ขึ้นมาจะถ่ายรูปอ่ะหยิบขึ้นมาก่อน
ซื้อได้ที่ไหนอยากได้อยากได้
ครับผมสามารถซื้อได้ที่ ดี เอ็ม ดี Shop นะครับ ตรงหน้าตรงนี้เลยครับผม
หน้าตรงนี้
อ่ะแล้วคนที่เขาไม่ได้มาวันนี้
ออนไลน์ออนไลน์
ครับผมถ้าเกิดว่าใครไม่ได้มาวันนี้ครับก็สามารถซื้อใน ดี เอ็ม ดี Shop ได้เหมือนกันครับผมทางออนไลน์เลยนะ แล้วก็ขอฝากวันนี้ด้วยนะครับผมเป็น Your Sky Fan Meet นะครับก็เป็น fan meet ครั้งแรกเลยของพวกเรากี่หมื่นฟ้าครับผม เป็น ที่แรก ที่มี fan meet ที่ไทยครับผมก็ตื่นเต้นมากๆเลย แล้วก็แบบฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังมี บัตร live stream ขายอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าวันแบบถ้าเกิดว่าวันนี้แบบพี่ๆมาไม่ได้นะครับ หรือว่าแบบดูไลฟ์อยู่อย่างนี้แล้วแบบอยากติดตามพวกเราแบบทำโชว์อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ thaiticketmajor dot com นะครับผม
ใช่ครับก็ซื้อได้ทั้งวันเลยก่อนก่อนโชว์
ใช่ครับ ตอนโชว์ก็ซื้อได้นะครับผมถ้าเกิดว่าแบบคิดถึงเรา ครับส่วนว่าอุ้ยอุ้ยเราตื่นสายอย่างนี้โอ้ขึ้นโชว์แล้วซื้อได้ครับ
โอ้ยนี่แม่ตื่นเย็นแล้วแล้วถ้าแบบตื่นแล้วขึ้นโชว์แล้วอ่ะ
พี่
ครับ
แต่ไม่เป็นไรตื่นกันทุกคนนะพี่
ครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ